สวัสดีค่ะ คนวันพุธ คนวันพุธดวงรายสัปดาห์ สิบหกถึงยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่ดีคือเรื่องของโชคลาภ สำหรับคนวันพุธที่รอคอยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรอคอยถูกหวย สัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่ดี แต่อาจารย์ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นทุกขลาภ เจ็ดไม้เท้า สิบดาบ แล้วก็ราชินีเหรียญ สิ่งไหนที่บ่งบอกว่าเป็นทุกขลาภ สิบดาบค่ะ สิบดาบคือมีคนตาย แล้วคุณได้มรดก ได้บ้าน ได้ทรัพย์สิน ได้ที่ดิน หรือมีคนตาย แล้วคุณเอาเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตาย ไปซื้อหวย คุณได้โชคได้ลาภจากคนตาย นี่คือทุกขลาภ หรือบางคนเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลมีเคราะห์ เลขทะเบียนรถที่ชน เลขห้องเลขเตียงเลขใบนัดเลขบัตรคิว โรงพยาบาล ให้โชคให้ลาภ ใครที่ยังไม่ได้ทำประกันชีวิต ใครที่ยังไม่ได้ทำประกันอุบัติเหตุ แนะนำให้ทำนะ ตอนนี้อาจารย์เป็นที่ปรึกษาทางการเงินรับวางแผนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่ ใครสนใจทำได้นะ เป็นการแก้ดวงไปในตัวนะ กับการทำประกัน อีกเรื่องหนึ่งช่วงเนี้ย เจ้ากรรมนายเวรค่อนข้างแรง เห็นไหม ถ้าเราไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัว แสดงว่าเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว ไปบริจาคเลือด หรือไปทำบุญลงศพ หรือทำบุญกับวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้ง แล้วแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้ อีกเรื่องหนึ่ง คนมีคู่ การตั้งครรภ์ไม่แนะนำในช่วงระยะนี้ มีโอกาสสุ่มเสี่ยงต่อการแท้งลูกแท้งบุตร กรุณาดูแลสุขภาพ คนมีคู่เนี่ยตัวเองก็อาจจะเจ็บป่วย หรือแฟนก็อาจจะมีเคราะห์ บางคู่บางอย่างจะมีบททดสอบเข้ามาสำหรับชีวิตรัก ไม่คุณก็แฟน ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีเรื่องโกหก ปิดบัง หรือมีเรื่องหักหลังซึ่งกันและกัน ถ้าคุณเป็นคนอ่อนโยนใจดีมีเมตตาให้ถือคติการให้อภัยเป็นที่ตั้ง แล้วความรักจะกลับมาดีอีกครั้งเมื่อผ่านมรสุมนี้ไปได้ แต่ผ่านไม่ได้บางคนมีเกณฑ์พลัดพรากนะ ต้องเตือนกันตรงๆ สำหรับคนโสด คนโสดเนี่ยเจ็บมาเยอะ แต่คุณสร้างกำแพงในใจหรือเปล่า เท่านั้นเอง ถ้าคุณไม่ได้สร้างกำแพงอะไรในใจ สิ่งสำคัญที่คุณพอจะทำได้ก็คือ ลองเปิดใจ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อม ความรักคิดว่ารักแท้ดูแลไม่ได้ อยู่คนเดียวโสดๆไปก่อน น่าจะดีที่สุด สำหรับเรื่องของการงาน การงานอาจารย์ต้องบอกว่าช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ได้ ไพ่ใบนี้ พึ่งพาใครก็ไม่ได้นะ สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน ต้องสู้จึงจะชนะ ต้องทำด้วยลำแข้ง ต้องต่อสู้ด้วยน้ำพักน้ำแรง การแข่งขันค่อนข้างสูง อะไรหลายๆอย่างไม่ง่าย การเจรจาตึงเครียด แต่ถ้าคุณจริงจังตั้งใจและใส่ใจ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ แล้วมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับขึ้นเงินเดือน คนทำธุรกิจก็เหมือนกัน ช่วงเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังช่วยคุณอยู่นะ คุณกรวดน้ำระลึกถึงพระแม่ธรณีเนี่ย ความใส่ใจในธุรกิจ ความใส่ใจในงานจะทำให้คุณรวยและประสบความสำเร็จ อีกเรื่องหนึ่งต้องเตือน สัญลักษณ์ของไพ่สิบดาบรอบคอบนะคะ อย่าผิดพลาด ทำอะไรตรวจสอบตรวจเช็คให้ดี ใครจะมาบอกว่าอาจารย์ทำไมสัปดาห์นี้พูดไม่ดี ทำนายไม่ดี ก็เพราะฉันมาเตือนไง ถ้าฉันบอกว่าดวงดีทุกอย่างแล้วพวกเธอจะมีสติเหรอ ดวงดีพวกเธอก็เหลิง แต่ในเมื่อไพ่มันขึ้นแบบนี้ เธอมีสติเธอรอบคอบ เธอควรขอบคุณที่เตือนนะ ไม่ใช่ว่าวัวหายแล้วล้อมคอกอาจารย์คะพลาดไปแล้วค่ะ ผิดไปแล้วค่ะ แล้วไพ่ใบนี้หมายถึงการถูกทรยศหักหลังการถูกหลอกถูกโกง เรื่องเงินเรื่องทองอย่าไว้ใจใคร ช่วงนี้คนวันพุธจะขี้ใจอ่อน จะขี้สงสารรับบทแม่พระ ไม่ก่อเกิดนะคะ อย่าแม่พระอย่าใจดี ช่วงนี้พยายามระแวงไว้จะดีที่สุด ระวังไว้จะดีที่สุด ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน เรื่องงานถ้าเราเป็นหัวหน้างานอะ ลูกน้องบริวารช่วงนี้ถ้ามันทำอะไรผิดพลาดตกหล่น คุณจะได้ตามแก้ แต่ถ้าคุณระวังป้องกันไว้อย่างดี มันจะไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบดาบเตือนเรื่องของความรอบคอบ ระวังเรื่องของเคราะห์ของกรรม เรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัว ระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลัง เจ็ดไม้เท้าความเหนื่อยความพยายาม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ง่าย แต่สู้ตายแล้วมีโอกาสสำเร็จ ราชินีเหรียญเงินก้อน โชคลาภฟุกฟุก เงินก้อนใหญ่ การเป็นผู้ให้การมีเมตตา แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความรอบคอบ ขอพรพระแม่ธรณี ถ้านับถือแขก ขอพรพระแม่ลักษมี พระแม่โพธิ์ศพก็ได้ เช่นกัน ใครทำไร่ทำนาช่วงนี้อย่าลืมบูชาพระแม่โพธิ์ศพ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook นะ ใครอยากวางแผนชีวิตเจ็ดเรื่อง อยากฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทักแชทหาได้ วางแผนชีวิตเจ็ดเรื่องฟรี แต่ดูดวงมีค่าครูนะคะ สวัสดีค่ะ